สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาอยู่กับช่องของผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลย เพราะตอนนี้ได้คน Subscribe 20 คนแล้ว เย้ ดีใจมากๆเลยนะครับ นึกว่าตอนแรกจะมีแค่ 5 คนซึ่งมีพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามีเพื่อนมาเพิ่มมา 20 คนแล้วนี่เองดีใจมากๆเลย แล้วก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมทำการรีวิว The One EDP ไปนะ ก็ไปสืบค้นพบมาว่ามีนักปรุงน้ำหอมเพิ่มมาอีกหนึ่งคนที่เราแบบชื่นชอบแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนจะกลายเป็นแฟนคลับเขาไปแล้วนะครับ คนแรกก็คือเป็นปรมาจารย์ของน้ำหอมนะครับ คือคุณอัลเบโต โมริลาสนะครับ เป็นชาวอิตาเลียนนะครับ คนนี้ก็แบบเป็นผลงานโด่งดังเลยนะครับ แล้วก็ มีน้ำหอมที่ดังๆมากมายเลยนะครับ ในลายของผู้หญิงยกตัวอย่างเช่นนะครับ Versace Bright Crystal นะครับ Lancôme Miracle นะครับ Kenzo Flower นะครับ ในลายของ Daisy ของ Marc Jacobs ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีน้ำหอมกลิ่นน่ารักสดใสต่างๆอีกมากมายนะครับ ที่คุณอัลเบโต โมริลัสเป็นคนปรุงออกมานั่นเองนะครับ แต่ ผลงานน้ำหอมของเขาที่ทำให้ผมสนใจนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยู่ในลายของผู้ชายนะครับ มีหลายตัวมากๆเลยที่โดนคุณคนนี้นะครับ ก็อย่างเช่น ในลายของ Calvin Klein นะครับ CK1 CKO ต่างๆนะครับ มี Versace Pour Homme นะครับ Versace Dylan Blue นะครับ Acqua di Gio เนาะในลายของ Acqua di Gio ลุงแกก็ทำด้วยนะครับ เป็น Profumo Profondo ก็ทำนะครับ แล้วก็ Dolce & Gabbana Light Blue Intense ของผู้ชายนะครับ แกก็ทำหรือแม้แต่ น้ำหอมของยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ เจเรมี่ ฟรากานนะครับ ของแบรนด์ Fragrance One นะครับ Date แล้วก็ Office for Men นะครับ ก็เป็นผลงานการสร้างสรรค์ของคุณอัลเบโต โมริลาสเช่นกันนะครับ แล้วอีกคนที่ชื่นชอบนะครับ ก็คือคุณโอลิเวอร์โปสนั่นเองนะครับ คุณคนนี้เป็นคนฝรั่งเศสเนาะ หน้าพี่แกก็ มีความหล่อๆเข้มๆเหมือนกันนะครับ ก็จะทำผลงานโดดเด่นทั้งของผู้ชายของผู้หญิงเลย ของผู้หญิงก็จะมี ตัวนี้เป็น Lancôme La Vie นะครับ Lancôme La Vie นะครับ Dior Poison Pure นะจ๊ะโอ้ แล้วก็มี Chanel Gabrielle นะครับ น่าสนใจมากๆเลยตัวนี้นะ รวมไปถึง Gabrielle Essence ด้วยนะครับ Chanel Chance ก็มาเนาะ Eau Vive แล้วก็ Eau Dente นะครับ ตอนนี้ยกตัวอย่างมานะครับ จริงๆมีเยอะกว่านี้นะ แล้วก็ The One นะครับ The One ที่เราค้นข้อมูลแล้วก็ไปเจอคุณคนนี้เข้านะครับ กลายเป็นว่าผลงานของเขาแบบน่าติดตามมากๆเลยนะครับ Dolce & Gabbana The One นะครับ แล้วก็มี Paco Rabanne Invictus ด้วยนะครับ อันนี้กลิ่นก็ดีมากๆเลยนะ แล้วก็มี อย่างเช่น Valentino Uomo นะรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็มีนะ หรือว่าจะเป็น Dior Homme นะเองนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 2015 นะ แกก็มีส่วน ในการคิดค้นกลิ่นเป็นจมูกที่อยู่เบื้องหลังกลิ่นเหล่านี้นี่เองนะครับ และที่เราสังเกตได้นะครับ จริตของนักปรุงน้ำหอมคนคิดสร้างสรรค์ผลงานออกมานี่เนาะ มันก็จะ แตกต่างกันไปเป็นลายเซ็นของเขาเนาะ อย่างคุณลุงอัลเบโตโมริลาสเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นผลงานของคุณลุงคนนี้ส่วนใหญ่แกก็จะปรุงออกมาในลายของ กลิ่นที่ให้ความสะอาดนะครับ มีความสดชื่นนะครับ เป็นส่วนใหญ่เนาะ สังเกตได้จาก น้ำหอมผู้หญิงนะครับ จะชอบใช้เป็นกลิ่น floral นะครับ กลิ่นดอกไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างเช่น Versace Bright Crystal นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบ Peony อย่างเงี้ยนะ Rose อย่างเงี้ยนะครับ ส่วน Kenzo Flower อย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นกลิ่น Powdery นะ ซึ่งก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ลุง Alberto Morillas เนี่ยชอบปรุงเหมือนกันนะ Powdery แกก็ชอบนะ หรือว่าจะเป็นลาย Daisy นะ Marc Jacobs ก็เป็นดอกไม้เหมือนเช่นกันเนาะ ส่วนของผู้ชายนะครับ แน่นอนว่าลุงคนนี้ก็จะมีความโดดเด่นนะครับ ในเรื่องของน้ำหอมตระกูล fresh ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CK O Versace Pour Homme Acqua di Gio หรือว่า Light Blue อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะแบบมีเป็นน้ำหอมที่มีความ aquatic เนาะ ถ้าผู้หญิงแกก็จะทำเป็นดอกไม้ใช่ไหมครับ ถ้าผู้ชายแกก็จะทำเป็นน้ำนะ aquatic ออกมา ถือว่าเหมือนเป็นลายเซ็นของแกเลยก็ว่าได้นะถ้ากลิ่น fresh fresh ออกมาจากลุงคนนี้นะ ผมว่าต้องหอมแน่ๆเลยนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ คุณโอลิเวอร์โปสนะครับ คนนี้จะชอบกลิ่นในแนวแน่นๆ ตึบๆเนาะ เป็นกลิ่นโรแมนติก classical โรแมนติกนะครับ อย่างเช่น Chanel Gabrielle ที่ออกมาใหม่เนาะ หรือว่าตัวเดิมก็แล้วแต่เนี่ยนะมันจะเป็นกลิ่นดอกไม้ที่แบบมีความหวานแล้วก็แน่นมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นดอกอีหลางอีหลางนะครับ หรือว่าก็คือดอก กระดังงา แต่จริงๆเขาไม่ได้ใช้ดอกนะ เขาใช้แบบฝักเนาะ ฝักกระดังงาอย่างเงี้ยเป็นที่มาของคำว่ากระดังงาลนไฟนะ มันก็จะให้ความหวานออกมาเนาะ กลิ่นที่หอมหวานนั่นเองนะครับ แต่ดอกมันก็มีกลิ่นนั่นแหละ <laughs> แล้วก็หรือว่าจะเป็น Dolce and Gabbana The One นะครับ หรือว่า Dior Homme อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นกลิ่นคลาสสิกนะครับ ที่ให้ความโรแมนติกนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกลิ่นแนวหวานแล้วก็แน่นๆนะครับ ของคุณโอลิเวอร์โปสนะครับ แต่ว่าถามว่ากลิ่น fresh แกทำไหม แกก็ทำนะ แกก็ทำ Invictus อะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ 2 คนนะครับ ที่เป็น perfumer ในดวงใจนะตอนนี้นะครับ ที่กำลังแบบว่าสนใจผลงานน้ำหอมของเขานะ วันนี้ก็จะมา เล่าให้ฟังแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามกันมากๆเลย เพื่อนๆมี perfumer ในดวงใจหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ